สวัสดีครับวันนี้จะมา ดูมอเตอร์นะครับมอเตอร์ปั้มน้ำนะครับ ปัญหาคือมันสตาร์ทไม่ออกนะครับพอมันหมุนได้มันก็จะหมุนนะครับ เราก็ถอดออกมาจากปั๊ม ก็จะมามีไฟ3เส้นนะครับ ไฟ3เส้นนี้ มันจะมี2ขดนะครับ ถ้าเราจับนี้อันนี้เป็นขดสตาร์ทอันนี้จะเป็นขด run นะครับ ถ้าดูตามผังนี้มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เวลาเราตรวจเช็ค นี่มอเตอร์เลยครับ อันนี้ไฟ ตรงครับเป็น neutral อันนี้ก็จะเป็นขดสตาร์ทนะครับ ออกมาเส้นหนึ่งอันนี้จะเป็นขด run นะครับอันนี้เวลาเราจับเราต้องจับเส้นนี้กับเส้นนี้นะครับแล้วก็เส้นนี้กับเส้นนี้แล้วก็เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับประมาณนี้ ปัญหาตอนนี้ก็คือหมุนได้แต่สตาร์ทไม่ออกเพราะฉะนั้นเราสงสัยว่าขดเนี่ย ระหว่างนี้มันอาจจะขาดแต่อันนี้ยังใช้ได้นะครับ วิธีตรวจเช็คนะครับตัวนี้เราก็จับเป็น ตัวหลักครับตัว ไฟตรงครับหรือ neutral นะครับ แล้วมาจับขด เราก็ไม่รู้ว่าตัวนี้มัน run มันสตาร์ทเราลองมาจับดู อันนี้ไม่ขาดนะครับตัวนี้29 27 โอห์มนะครับ ส่วนตัวนี้ เงียบนะครับเงียบแสดงว่าตัวนี้ขาดตัวนี้น่าจะเป็นสตาร์ทนะครับ ขาดส่วน run นี้ไม่ขาดครับ cap เนี่ย ก็ดูไม่รู้เหมือนกันครับว่าเพราะว่า nameplate มันลบออกหมดแล้วครับตัวนี้ก็เช่นกันครับ นะครับเขาแกะออกหมดเลยไม่รู้ว่ากี่วัตต์กี่อะไรนะครับ เรามาลองวัดดู cap นะครับ cap มันจะต่ออยู่สองอันเลยนะครับ เพราะว่าใส่ไปก็ไม่มีประโยชน์มันสตาร์ทไม่ออกครับ จะดูว่ามันค่าเท่าไหร่ ตั้งหมดเลยนะครับ หมวดวัด cap นะครับหรือ capacitor ครับ ก็ได้ค่าประมาณ 5.6 นะครับไมโคร 5.6 ไมโคร ก็ไม่รู้ว่าสเปคมันเท่าไหร่แต่รู้ว่า 5.6 ไมโคร นะครับ ผมก็ลองมาบ้างนะครับลองใส่แล้วก็ สตาร์ทไม่ออกนะครับสตาร์ทไม่ออก ก็คือปัญหาคือ มอเตอร์นี้ ถ้าเราปล่อยไฟเข้าไปแล้วมันจะดังคางอืออือนะครับแต่พอเราเอามาหมุนตัวนี้มันจะหมุนได้ปกติ แต่เมื่อไหร่ที่มันจอดสนิทมันสตาร์ทไม่ออกนะครับ เท่าที่ผมเช็คก็คือขดเนี่ยขดสตาร์ท ขดสตาร์ทระหว่างนี้กับนี้มันขาดนะครับแต่ขดเนี้ยยังใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมวัดดูให้ใหม่นะ นี่ครับ ตัวนี้ อันนี้ขด run นะครับ นี่ครับ ขด run 27 โอห์มนะครับพอขดสตาร์ท ไม่มีอะไรขึ้นนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะลอง ปล่อยไฟดูนะครับ ครับอันนี้ไฟตรงนะครับคือ neutral นะครับ ส่วนตัวนี้ถ้าใช้จริงมันต้องไปเข้า pressure ก่อนนะครับ ต่อเข้า pressure ที่ปั๊มน้ำก็จะ กลับมาถึงมอเตอร์นะครับแต่อันนี้เราต่อตรงดู อันนี้ขดนี้สตาร์ทนะครับอันนี้ run คือ ถ้าเราต่อนี่มันก็ไม่มีผลนะครับปกติมันจะเป็นต่ออย่างนี้ครับ อันนี้ cap นะครับ cap มันก็จะต่อระหว่างขด run ขดสตาร์ท มันก็จะเอาไฟเข้าตัวนี้ อันนี้พันให้ไม่ให้แตะกันนะเอาให้พอ ทดลองก่อน cap นี้จะเข้าขด run กับขดสตาร์ทนะครับ อันนี้ก็แค่ให้มันไม่แตะกันนะครับอาจจะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะเวลา สั่นอาจจะแตะกันเดี๋ยวช็อต นะครับ ผมจะทดลองอันนี้คือตอบปกตินะครับว่าปัญหามันคืออะไร ผมก็เลยด้วยความที่ไม่รู้ว่าอันนี้กี่แรงกี่วัตต์รู้แต่ค่าโอห์มครับเราไม่รู้ว่าวัตต์เท่าไหร่ผมก็เลยมีตัวนี้ของผมนะครับตัวนี้มันจะบอกเลยว่ากี่วัตต์กินกี่แอมป์นะครับ อันนี้ผมทำขึ้นมาใช้ครับ เดี๋ยวนะครับผมจะหาอุปกรณ์ นะครับ ดูนะเมื่อเราปล่อยไฟเข้าไป มันจะไม่หมุนนะครับแต่เมื่อไหร่ถ้าเราช่วยอันนี้มันหมุน นะครับมันก็จะหมุนปกติ นะครับ นะครับ พอมันจอดสนิทแล้ว มันจะสตาร์ทไม่ออก เปิดไฟมันก็จะมีเสียงพอเราเอาปากกามาผลัก นะครับมันก็จะหมุน นะครับ มันก็จะหมุน ปกตินะครับของปั๊มน้ำ เนี่ย พอมันหมุน ถ้ามันไม่สนิทมันก็ไปนะครับเนี่ย ก็แสดงว่าขดสตาร์ทมีปัญหาขด run มีปัญหา เราอยากรู้ว่าตัวนี้มันกินกี่แอมป์เราก็มาดูตรงนี้นะครับ ที่ผมทำไว้ก็จะบอกเลยว่ากินไฟ 1.05 แอมป์วัตต์ ประมาณ 78 วัตต์นะครับ มอเตอร์ตัวนี้ เพราะว่า nameplate มันลบหมดแล้วครับเราก็จะได้ข้อมูลตรงนี้ ประมาณ 78 วัตต์กิน 1 แอมป์นะครับ 200 ไฟนี่ก็ 220นี่แหละ1เฟสนะครับ นี่ครับ พอจอดสนิทแล้วมันไม่หมุนเราต้องมาช่วยมัน นี่ครับ ดูว่ามันเป็นที่แคปไหมดูนะผมจะลองเอาแคปออก ว่าถ้าเราไม่ใส่แคปเนี่ยมันจะเหมือนเดิมไหม นะครับ นะครับอันนี้แคปผมไม่ใส่แล้วผมจะเอาไฟเข้าแต่มอเตอร์ run มอเตอร์ run หรือว่ามันจะหมุนไหม พันไว้สักหน่อยครับจะได้ปลอดภัย ครับแค่ไม่ให้มัน แตะกันนะครับ จะดูว่า ถ้าเราไม่ใส่แคปเนี่ยมันจะหมุนไหมนะครับ นี่นะครับตอนนี้ปล่อยไฟไป ครับหมุนนะครับ เราไม่ได้ใส่แคปเลย ถ้ามันสตาร์ทออกมันก็ไม่มีปัญหาก็แสดงว่าแคปนี้ทำช่วงแรกทำงานช่วงแค่แรกนะครับเนี่ยพอมันจะหยุดแล้วก็อย่าให้มันจอดสนิทมันก็ไปนะ ปั๊มน้ำปกติ ปัญหาคือขดสตาร์ทขาดขด run ไม่ขาดนะครับ อันนี้แคปประมาณ 5.6 ไมโครนะครับ ที่ผมวัดตัวนี้ก็คือมันประมาณกินไฟ 1 แอมป์นะครับ 1.04 วัตต์ก็ประมาณ 77 วัตต์ถึง 78 นะครับตัวนี้ นี่ครับพอมันจะสนิทมันจะสตาร์ทไม่ออก นี่ครับขดรันมันเสีย ขาดนะ ต้องช่วยมันนะ จะดูว่าถ้าผลักมาทางนี้มันจะมาไหม ไม่ได้ ครับ ขดสตาร์ทขาดนะครับ หมุนก็หมุนไปทางเดียวอยู่นะครับเราพยายาม สตาร์ทมาทางนี้ว่ามันจะหมุนมาอีกทางไหมก็ไม่มานะครับมันก็จะหมุนไปทางนู้นครับ ครับ ก็ปกตินะครับแค่ปัญหาคือ สตาร์ทไม่ออกครับ คือผมจะเอาตัวนี้ไปพันนะครับพันก็จะได้บอก ช่างพันมอเตอร์ว่ามันกิน1แอมป์ประมาณ 80 วัตต์นะครับมอเตอร์ตัวนี้ครับ ก็ เดี๋ยวผมจะเอาไปพันนะครับ ดูว่ากลับมาแล้วมันจะเป็นยังไง วัตต์เท่าเดิมไหม กินกระแสเท่าเดิมไหมนะครับ นี่ครับ มอเตอร์นี่กินไฟ1แอมป์ประมาณ80 วัตต์นะครับ77 ถึง 80 วัตต์ตัวนี้เป็นมอเตอร์ปั้มน้ำนะครับมอเตอร์ปั้มน้ำแคปนี้ก็วัดดูได้ 5.6 ก็ไม่รู้ว่า มันเสื่อมหรือไม่เสื่อมเพราะว่ามันไม่มีอะไรบอกเลยมอเตอร์ก็ อันนี้ก็ถูกลอกไปหมด ถ้าไม่มีตัวนี้ เราก็ไม่รู้ว่ามันกินกี่วัตต์กินกี่แอมป์นะครับ แต่ที่วัดได้ค่าโอห์ม run เนี่ยที่ไม่ขาดก็อยู่ประมาณ27 โอห์มนะครับส่วนสตาร์ทนี่ไม่ขึ้นเลยครับขาดนะครับ ครับผมก็จะลองเอา ไปพันดูนะครับแล้วจะมา ให้ดูช่วงต่อไปนะครับ อันนี้ผมก็ทดลองมาบ้างแล้วหลังจากที่พันมา ก่อนไปซ่อมนี้ ทดลองแล้ว ขดลวดรัน มันใช้ได้นะครับแต่ว่าเวลาเรา สตาร์ทเนี่ยเราต้องใช้อะไรผลักนะครับอยู่ประมาณ80 วัตต์ แต่พอเราไปพันมาแล้วเนี่ย ได้ประมาณ100 วัตต์นะครับ100 วัตต์อันนี้พันใหม่นะครับขดลวดใหม่หมดครับ แต่ปัญหาคือว่าก่อนพันเนี่ย ก่อนเอาไปพันเนี่ยมันเป็นสาย3เส้น แต่พอพันมาแล้วเป็น4เส้นนะครับ4เส้น อันนี้ ถ้า ใครไม่รู้อาจจะงงนะครับ อันนี้ผมไล่ ขดลวดมาให้ดูนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ คือก่อนที่ไปพันเนี่ยสาย3เส้นนะครับก็จะมี ไฟเข้านะครับ ไฟเข้าแล้วก็ตรงนี้มันจะจำกันเป็น อันนี้ R นี่คือขด run นะครับอันนี้คือขดสตาร์ท แล้วก็จะจำกันตรงกลางตัวนี้ก็จะเป็น ขดลวดสตาร์ทนะครับถ้าเรา เอามิเตอร์จับเส้นนี้กับเส้นนี้ถ้ามันไม่ขาดมันก็จะขึ้นค่าโอห์มนะครับแต่ถ้าเราเอาเส้นนี้จับกับเส้นนี้ มันก็จะขึ้นค่าโอห์มครับ ตอนที่ก่อนไปพันเนี่ยมันจะขึ้นฝั่งนี้จะได้27โอห์ม ฝั่งนี้ไม่ขึ้นนะครับ ถ้าเราเอาฝั่งนี้กับฝั่งนี้จับมันก็จะมีค่าโอห์มนะครับ ก็คือถ้าตัวนี้ขาดตัวนี้ไม่ขาดมันก็จะรวมกันได้แค่27นะครับ ก็คือสาย3เส้นนะครับ สังเกตดูว่า ตรงไฟเข้าเนี่ย นี่ครับตรง N เนี่ย มันจะเข้าตรง capacitor หรือ cap เนี่ย แล้วอีกฝั่งนึงมันจะเป็นสตาร์ทนะครับ ตรงนี้ต้องให้ถูกนะครับถ้าเราเอาไฟเส้นนี้มาเข้าฝั่งนี้มันจะหมุนกลับทางนะครับ อันนี้ หลังจากที่พันมามันเป็น4เส้นมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าตรงนี้เขาจะแยกนะครับตรงนี้เขาจะแยก ไม่ให้ มันเชื่อมกัน จากของเดิมไปอย่างนี้นะครับเชื่อมกัน ขดลวด run ขดลวดสตาร์ทแต่อันนี้เขาแยกกันนะครับคือขดใครขดมันพูดง่ายๆครับผม เราก็จะเห็นว่าตรงไฟเนี่ย เขาจะออกมาเหมือนกันแล้วก็มาจำด้วยกันก็คือตัวนี้นะครับเห็นไหม คือสีเหลืองเนี่ยเป็นขด สตาร์ทสีดำนี่เป็นขด run เขาก็จะ พันไว้ก็คือเอาไฟเข้าสองเส้นนี้จำกันนะครับ ส่วน ฝั่งนี้ก็เป็นขดสตาร์ท สีดำนะครับโอ้สีเหลืองฝั่งนี้เป็นสตาร์ทก็คือตัวนี้นะครับ แล้วสีดำเนี่ยก็จะเป็นขด run นะครับ เวลาวัดเนี่ยเราเอาดำกับดำนะครับถึงจะขึ้น เส้นนี้ ดำกับดำถึงจะขึ้น อย่างสตาร์ทนี่ เหลืองกับเหลืองก็คือหัวท้ายของขดลวดนะครับก็จะขึ้นค่าโอห์ม เหลืองกับเหลืองครับ ถ้าเราไปจับ สตาร์ทกับ run เนี่ยจะไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่ามันตรงมันไม่ถึงกันเหมือนแบบแรก นะครับบางทีเราไม่เข้าใจตรงนี้คิดว่าขดลวดขาดไม่ใช่นะครับ ครับ ก็จะให้รู้ว่าอันนี้เขาแยกอันนี้เขารวมกันตรงไฟเข้านะครับ อันนี้ผมวัดดูนะครับ ขดลวดสตาร์ทเนี่ย ค่าโอห์มมันจะเยอะกว่าขดลวด run นะครับ ขดลวดสตาร์ทนี่จะอยู่ประมาณ56โอห์มนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะวัดให้ดู ต้อง สตาร์ทหัว ท้ายนะครับต้องเป็นขดลวดเดียวกันถึงจะขึ้น นี่ครับประมาณ58 โอห์มนะครับ58 โอห์ม แต่ถ้าเราเอาขดลวด สตาร์ทมาจับกับขดลวด run เนี่ย ไม่ขึ้นนะครับเพราะมันไม่ถึงกัน ไม่ว่า ช่วงหัวช่วงท้ายก็ไม่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราเอาขดลวด run เนี่ย จับกับขดลวด run เหมือนกันมันก็จะขึ้นค่าโอห์มนะครับ อันนี้ประมาณ25 โอห์มนะครับ25 โอห์ม คือเขาจะแยกครับชุดนี้อันนี้ขดลวด run อันนี้ขดลวดสตาร์ทนะครับ แต่ว่าไฟเวลาป้อนไฟเข้าตรงนี้ก็จะป้อน จำกันครับส่วนตัวนี้ก็จะไป เข้า cap ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นไฟเข้าส่วนตัวนี้เข้า cap อย่างนี้ครับเวลาต่อ ตอนนี้ อันนี้ขดลวดสตาร์ทข้างหนึ่งก็จะมาเข้า cap นะครับแค่นี้ ส่วนฝั่งนี้ ก็จะไม่เข้า cap ด้วยแล้วก็จะมีไฟ จาก ปลั๊กเราเนี่ย ไฟจากปลั๊กเรามาเข้าตรงนี้ เส้นนึง นะครับ ส่วนจากปลั๊กอีกเส้นหนึ่งก็จะมาจ้ำสองเส้นนี้ นะครับ ส่วนตัวสตาร์ทเนี่ย ก็จะมาเข้าตรงนี้ นะครับวิธีการต่อ นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ขดลวด run ขดลวดสตาร์ทไฟเข้า แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น ไฟเหมือนกันครับอันนี้จะข้างนี้จะเป็น neutral หรือ N นะเข้านี้ ฝั่งหนึ่งก็จะเข้า cap ฝั่งหนึ่งก็จะเข้ามอเตอร์นะ ส่วนท้าย ของขดลวดสตาร์ทก็จะมาเข้า cap นะครับ ตรงนี้ สายเส้นนี้ต้องระวังนะครับถ้าเราเอามาจับข้างนี้มอเตอร์จะหมุนกลับทาง มอเตอร์จะหมุนกลับทางมันทำให้ไป ต่อเข้าขดลวดสตาร์ท มันผิดทางนะครับมันทำให้มอเตอร์อาจจะไหม้ได้นะครับ เพราะมอเตอร์นี้เขาออกแบบมาให้หมุน ทวนย้อนเข็มนะครับตัวนี้ ครับ ถ้าเราต่อถูกเนี่ย เรามาวัดที่ปลั๊กเนี่ย หัวปลั๊กเวลาเสียบนะครับ มันจะได้เท่าค่าขดลวด run นะครับที่ประมาณเท่าไหร่เมื่อกี้ ประมาณ25นะครับ25 โอห์มครับ แต่เมื่อไรถ้าเราต่อผิด ตัวนี้มันจะหมุนกลับทาง แล้วตัวนี้มันก็จะได้ ค่าขดลวดสตาร์ทนะครับ ค่าขดลวดสตาร์ท ประมาณ56อันนี้ มอเตอร์อาจจะเสียหายหรือไหม้ได้นะครับถ้ามันนานๆไปครับเพราะว่า ตรงนี้มันหมุนผิดทางนะครับยิ่งปั๊มน้ำเนี่ยมันหมุนกลับทางไม่ได้เดี๋ยวมอเตอร์จะพังนะครับต้องดูให้ต่อให้ถูกนะครับ ครับก็คือ ทวนนะครับตัวเนี้ย มันก็จะเป็นคือขดลวดรัดขดลวด run ขดลวดสตาร์ทเนี่ยมันจะแยกกันแล้วก็มาจำกันตรง เวลาจ่ายไฟเข้า ตรงนี้ก็เป็นสายอีกเส้นหนึ่งของไฟ ก็จะมาเข้า cap ข้างหนึ่งข้างหนึ่งก็จะไปขดลวด run ส่วนสตาร์ทก็จะมาเข้า cap ข้างเดียวนะครับ ผมจะต่อให้ดูนะครับ ไปไฟ อันนี้ต้องต่อให้ถูกครับข้างนี้ถึงจะถูก ครับพันไว้นิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันช็อต ครับ หลังจากที่เราต่อไฟนะครับ จากมอเตอร์ ออกมามีสาย4เส้นนะครับ เราก็จะเอา สายของ ขด run กับขดสตาร์ทมารวมกันข้างหนึ่งนะครับมาเข้าไฟนะครับ ส่วนตรงนี้ปลายของ สตาร์ทอันนี้ run นะครับก็จะมาเข้า cap ครับเข้า cap ทั้งสองนะครับ ส่วน ปลายของ run อีกข้างหนึ่งที่เข้า cap แล้วก็จะมีไฟเข้ามานะครับเป็นไฟ 220 นะครับมันก็จะมาเข้าตรงนี้นะครับ จากข้างไหนก็ได้นะครับข้างไหนเป็น L เป็น N นะครับเพราะมันกระแสสลับนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ อย่างที่รูปนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะนี้เป็นสี่เส้นนะครับ ก็จะมีอันนี้ขดลวด run ขดลวดสตาร์ทนะครับ คือเขาจะไม่เอาจ้ำกันนะ คือเขาจะแยกนะครับ แยกก็เลยต้อง เวลาไฟออกมามันจะเป็นสี่เส้นตรงนี้ก็จะมาจ้ำกันนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะออกเป็น run อันนี้สตาร์ทมาเข้า cap นะครับ ทั้ง run ทั้งสตาร์ทนี่ต้องเข้า cap นะครับแต่ว่าค่าหนึ่งของ run เนี่ยก็ต้องต่อมาเป็นไฟนะครับ ไฟอันนี้ไฟนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะ อันนี้ผมต่อเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะเสียบนะครับ ดูนะครับ มอเตอร์ปั๊มน้ำครับ พันมาใหม่นะครับตอนนี้พันมาใหม่ ก็จะกินไฟอยู่ประมาณ นะครับกินไฟอยู่ประมาณ 98 0.6 นะครับวัตต์นี้ประมาณ98 วัตต์ ก่อนที่จะไปพันนี่ ประมาณ80 วัตต์นะครับ ก็ใกล้เคียงนะครับใกล้เคียง ส่วนแคปนี้ก็ ประมาณ 6 ไมโครนะครับ 6 ไมโคร ของเดิมนี้ ที่วัดออกมาจะไป 5.6 ไมโครนะครับ 5.6 ไมโคร ก็เลยซื้อใหม่เลยเป็น 6 ไมโครนะครับเพราะว่ามอเตอร์ตัวนี้มันค่อนข้างเล็กนะครับ ตอนแรกซื้อมา 10 ไมโครนะครับช่างเขาพันมอเตอร์เขาแนะนำว่าอย่าให้เกิน 8 นะครับ เพราะมอเตอร์มันจะร้อนเพราะมอเตอร์ปั้มน้ำมันสตาร์ทบ่อยนะครับ ก็เลยเอา ของเดิม ใส่หลังจากพันแล้วก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าค่ามันประมาณ 5.6 ก็เลยไหนๆพันใหม่แล้วก็เลยซื้อแคปใหม่เลยครับตัวละประมาณ30 บาทนะครับตรงนี้ ครับ ตรงนี้ นะครับข้อควรระวังนะครับถ้าเรา ไฟ เข้าแคปเนี่ย อันนี้เป็น สตาร์ทอันนี้เป็น run นะครับ ถ้าเมื่อไหร่เราเอาสายไฟเนี่ยมาเข้า จ้ำกับจุดนี้ มอเตอร์จะหมุนกลับทางนะครับ ดูนะครับ นะครับ ถ้าเราย้ายไฟมาเข้าตรงนี้ มอเตอร์มันจะหมุนกลับทางพอยิ่งปั๊มน้ำไม่ได้เลยครับ มันจะอาจเสียหายได้ พันสักนิด นะครับ ปกติที่ถูกต้องไฟเส้นนี้มันต้องเข้าตัวนี้นะครับคืออันนี้เป็นคนลวด run อันนี้สตาร์ทนะครับ อันนี้ก็เป็น run เป็นสตาร์ทแต่ว่าไฟ 220 ข้างหนึ่งมันก็จำเข้าด้วยกันแต่ฝั่งนี้ท้ายของมันเนี่ยมันต้องมาเข้าแคปเหมือนกันแต่ว่าตรงนี้สำคัญถ้าเราเอาไปเข้าตรงนี้มันจะหมุนอีกทางเอามาเข้านี้มันจะหมุนอีกทางแต่ว่าที่ถูกต้องมันเข้าตรงนี้นะครับมันจะหมุน ย้อนเข็ม ของปั๊มน้ำแต่อันนี้ผมลองสาธิตให้ดูครับถ้าเราเอาไฟเข้าตรงนี้สังเกตดูตัวนี้ครับ นะครับมันจะหมุนเดินหน้า เดินหน้า มันจะหมุนเดินหน้าอันนี้ไม่ถูกนะครับ คือต้องระวังเวลาสับไฟเนี่ย แล้วก็ถ้าเรา วัดค่าโอห์มมันจะได้เท่าขดสตาร์ทนะครับตรงนี้ เวลาเราเช็ค ตรงนี้ เวลาเราเช็คตรงนี้ มันจะเท่ากับขดสตาร์ทเลย ขดสตาร์ทจะอยู่ประมาณ56นะครับ นี่ครับ ขดสตาร์ทอยู่ประมาณ50กว่าๆนะครับ50นะครับ เป็นค่าของขดสตาร์ทนะครับ ประมาณ58นะครับโอห์ม มันจะหมุนกลับทางแต่เมื่อไหร่ถ้าเราสลับกลับมาเหมือนกับที่ถูกต้องนะครับ มาฝั่งนี้ ครับถ้าเราสลับมาฝั่งนี้คือค่าที่ถูกต้อง เรามาวัดค่าเนี่ยมันก็จะเท่าขดลวดรันนะครับ ขดลวดรันอยู่ประมาณ27นะครับ อันนี้มันสกปรกไปไหนขั้ว นะครับประมาณ26 27นะครับ อันนี้คือค่าที่ถูกต้อง ต้องระวังตรงนี้ครับเราอย่าสลับผิดนะครับ มอเตอร์หมุนกลับทางแต่ถ้าเราอยากรู้ว่ามันผิดหรือมันถูกเราก็วัดค่าโอห์มนะครับ ถ้าค่าที่น้อยคือขดลวดรันถ้าค่าที่มากคือขดลวดสตาร์ทนะครับ อันนี้เราก็เสียบอันนี้มันต้องหมุนย้อนเข็ม นะครับอันนี้คือถูกต้องนะครับ ครับก็คือ สรุปนะครับ ก็คือก่อน มอเตอร์ตัวนี้ ก่อนเอามาตรวจซ่อมเนี่ยมันเจอปัญหาขดลวดนี่ขาด ขดลวดสตาร์ทนี่ขาดนะครับส่วนขดลวดรันในปกตินะครับใช้ได้ เวลาเราเสียบไฟเนี่ยมันดังอือเราต้องใช้มือหมุนมอเตอร์มันก็หมุนนะครับแต่พอมันจอดสนิทมันจะสตาร์ทไม่ออกครับ มันจะเป็น3สายนะครับก่อนเอาไปพัน3สายที่ออกมาจากมอเตอร์ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ที่ออกจากมอเตอร์เพราะตรงนี้สตาร์ทกับ run เขาจำด้วยกันนะครับ3เส้นนะครับ แต่พอเขาไปพันมาเสร็จมันจะออกมา4เส้นครับก็คือเส้นนี้ เส้นนี้แล้วก็เส้นนี้เส้นนี้นะครับ ก็คือ ความแตกต่างก็คือตรงนี้เขาไม่ถึงกันนะครับเขาจะแยกขดสตาร์ทขด run ต่างหากขดสตาร์ทต่างหากนะครับ ก็คือตรงนี้ มาจำกันแล้วก็ป้อนไฟเข้าด้วยกันนะครับ ก็คือตรงนี้มันจะก็คือจุดนี้นะครับที่เขา ให้ร่วมกันนะครับ ส่วนตรง R ก็คือ run นะครับก็คือเส้นนี้ คือเข้า cap แล้วก็สตาร์ทตัวนี้ก็คือเส้นนี้นะครับ อันนี้สีเหลืองนี่เป็นสตาร์ทนะครับอันนี้เป็นหัวเป็นท้ายนะครับ อันนี้สีดำนี่เป็น run อันนี้ก็เป็นหัวเป็นท้ายนะครับ เวลาเข้าก็อย่างที่บอกครับตรงนี้ต้องเข้า run นะครับ ไฟนี้ต้องเข้าขดลวด run ส่วนสตาร์ทเนี่ยมาเข้า cap อย่างเดียวฝั่งนี้นะครับส่วนฝั่งนี้ก็เข้าเหมือนกัน ฝั่งนี้ก็ทั้งสตาร์ททั้ง run ก็เข้าด้วยกันแต่ตรงที่เข้า cap เนี่ยให้เอาไฟเข้า run นะครับสตาร์ทไม่ต้องเข้า cap อย่างเดียวนะครับ ครับอันนี้ก็ ครับก็ไม่มีปัญหา ของเดิมที่เอาไปเนี่ยมันจะเป็น 80 วัตต์นะครับพอพันมาก็ได้ประมาณ 99 วัตต์ นะครับ 99 วัตต์ แอมป์ก็ 0.6 นะครับ ของเดิมมันประมาณ 0.5 ก็ใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกัน ใกล้เคียง ครับ ก็ ขอจบเท่านี้นะครับเผื่อเป็นประโยชน์กับหลายท่าน ในการซ่อมมอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับ บางทีเราไปซ่อมเจอ3สาย4สายก็จะได้ไม่งงนะครับ ครับ ขอจบเท่านี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ